โปรตีนในสิ่งมีชีวิตมีหลายชนิด เช่น คอลลาเจน ฮีโมโกลบิน โครงสร้างของโปรตีนประกอบด้วยกรดอะมิโน มาเชื่อมต่อกันด้วยพันธะเพปไทด์ โดยมีชนิด จำนวน และลำดับการเรียงตัวของกรดอะมิโนแตกต่างกัน ทำให้โปรตีนแต่ละชนิดมีโครงสร้างต่างกัน เช่น เป็นเกลียว หรือเป็นแผ่น ประกอบกันเป็นโครงสร้างสามมิติที่เหมาะสมต่อการทำหน้าที่ที่แตกต่างกัน โปรตีนมีหลายชนิดและทำหน้าที่หลายอย่าง ซึ่งในแอนิเมชันนี้จะกล่าวถึง โปรตีนสะสม หรือ storage protein โปรตีนสะสมเป็นอาหารสะสม พบได้ในไข่ขาว เช่น ออวัลบูมิน และพบในไข่แดง เช่น ไวเทลลิน ซึ่งช่วยในการเจริญเติบโตของเอ็มบริโอ เคซีนที่พบในน้ำนมมารดา โปรตีนสะสมในพืชพบได้ในเมล็ดและเนื้อเยื่ออื่นๆของพืช ตัวอย่างเมล็ดพืชที่มีโปรตีนสูง เช่น ถั่วเหลือง ถั่วเขียว ถั่วดำ เมล็ดเจีย เมล็ดฟักทอง เมล็ดอัลมอนด์ เมล็ดทานตะวัน และข้าวสาลี โปรตีนสะสมในเมล็ดเป็นแหล่งอาหารสำคัญต่อการงอกของเมล็ด ส่วนโปรตีนสะสมในเนื้อเยื่ออื่นๆของพืชอาจพบที่ใบ ลำต้นใต้ดิน ขึ้นอยู่กับชนิดของพืช โปรตีนสะสมทำหน้าที่เป็นแหล่งของกรดอะมิโน เพื่อใช้ในระยะต่อไปของการเจริญเติบโต หรือเพื่อป้องกันตัวเอง เช่น โปรตีนที่ยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ของแมลงศัตรูพืช ในมะเขือเทศ มันฝรั่ง